สุดยอด
누가 너무 예뻐 비춰 Replay, replay, replay.
อ๋อนั้นไม่สวย ได้แล้วนะ
나를 피하려고 애써봐도 거부조차 할 수 없는 내게 갇혀버린 사랑이었다면 정말 사랑했던 너라면 내게
คิดถึงเพลงนี้อ่ะ
나를 약속하던다면 사랑도 미래도 터질 수 없는 자유롭게 비워놓고 따라따라 어디 너만 태울게 너만 가득 채울게 거부할 수 없는 너의 마력을 거부할 수 없는 너의 마법을 다가서는 너는 마치 천사 같은 얼굴로 나를 사는 이유라 말아도 말아도 누가 마치 내 심장을 박힌 채 놓지 않는 나처럼 넌 그렇게 내 맘을 딱딱딱딱딱 놓고 네가 없으면 내 맘이 다 타버리게 만든다. 나를 약속하는다면 사랑도 미래도 터질 수 없는 자유롭게 비워놓고 바라봐 오직 너만 채울게 너만 가득 채울게 Loveaholic, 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 loveaholic. 신명상이 좋았다고 느꼈으니
ให้กับ ด้วยครับนะครับจะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะฮะหล่อกันเข้าไปนะฮะหล่อเขาก็จะหล่อกันไปถึงไหนทางนี้ก็กรี๊ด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 กันจังเลยทีเดียว <laughs> เอาเชิญข้างหน้านิดนึงนะเชิญข้างหน้านิดนึงนะฮะหล่อกันจริงๆนะฮะเอาเดี๋ยวให้จะสัมภาษณ์ทีละคนเลยนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบอครับ
น้องบอสเนาะชื่ออะไรครับ
เอครับ
น้องเอสครับ <laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อใบตองครับ
ชื่ออะไรนะ
ใบตองครับ
ใบตอง เดี๋ยวอันนี้มันหล่อเกินไปนะฮะไม่ค่อยถูกกับพี่หรอกเจอกันที่ไหนก็จะโดดคนเดินคนห่างชื่ออะไรครับ พีทครับ เพชร อีก โอเคโอเค วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆนะครับ Mini Whisper เราคงไม่สัมภาษณ์กันเยอะเพราะว่าน้องๆเหนื่อยมากเพราะยังมีการแสดงอีก2ชุดที่จะขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยแฟชั่น show นะฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับ Mini Whisper ครับขอเสียงปรบมือ สมอยากหล่อด้วยนะสัมภาษณ์นิดเดียวพอนะฮะ การแสดง